รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ WORLD FOCUS VIP ข่าวดังคนเด่น ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 4 มกราคม 2558 พบกับคุณศักดิ์ชัยพฤทธิพักษ์และดิฉันวิลาสินีแวนฮาเรนนะคะ เราทั้งสองคนค่ะ ก็จะมาพบกับคุณผู้ชมนะคะ ทุกค่ำคืนวันอาทิตย์แห่งนี้นะคะ ที่ AMARIN TV HD ช่อง 34 ค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งปฐมฤกษ์จริงๆสำหรับรายการนี้นะครับที่เราฉลองศักราชใหม่
แล้วก็ต้อนรับปีใหม่ด้วย
2558 นะครับ
ใช่ค่ะนะคะแล้วก็รายการ WORLD FOCUS VIP ข่าวดังคนเด่น จะเป็นรายการที่รวบรวมข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์แล้วก็มาสรุปให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน คุณผู้ชมก็จะเข้าถึงเหตุการณ์สำคัญได้ตลอดทุกสัปดาห์
ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าเราจะมีบุคคลระดับ VIP ที่จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาวิเคราะห์สถานการณ์โลกอย่างทันท่วงทีทันเหตุการณ์
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นศักราชใหม่และเราก็จะมีการรวบรวมสถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมาก็คือเป็นเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เกิดขึ้นทั่วมุมโลกนะคะคุณศักดิ์ชัย
ครับ ใช่ใช่
เราก็จะมีการรวบรวมทั้งหมด 7 ประเทศ มาดูกันที่แรกนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ
ที่ออสเตรเลียนะคะถือว่าเป็นประเทศแรกนะคะที่เริ่มมีการเคาน์ดาวน์แล้วก็รับศักราชใหม่นะคะอันนี้ก็เป็นโอเปร่าเฮาส์ต่างๆนานาด้วย
ครับ ครับโอ้โหที่จีนที่ปักกิ่งนั้นก็ถือว่ามีงานเฉลิมฉลองกันที่ยิ่งใหญ่
เป็นการจัดขึ้นที่สนามกีฬาแห่งชาติปักกิ่งหรือว่าสนามกีฬารังนกที่เรารู้จักกันอันนี้ก็เป็นที่เดียวกันกับที่จัดโอลิมปิกนอกจากนี้ยังมีที่ดูไบนะคะก็ประกาศไว้ก่อนหน้านี้ค่ะบอกว่าเป็นการแสดงพลุดอกไม้ไฟที่มันพิเศษสุดยอดจริงๆ
ครับ การจัดงานเฉลิมฉลองที่ดูไบในปีนี้เนี่ยได้รับการบันทึกเป็น World Record เลยนะว่าไม่เคยปรากฏมาก่อนในการเคาน์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพราะว่าทั่วทั้งนครดูไบนั้นมีชีวิตชีวาด้วยแสงสีและเสียงดนตรีสดๆนะครับ
ค่ะ อีกที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ฝรั่งเศสนะคะก็เป็นผู้คนแสนกว่าคนเนี่ยไปที่อาร์คเดอทรอมนะคะก็คือไป ที่ประตูชัยของฝรั่งเศสนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นอนุสรณ์สถานที่สำคัญในกรุงปารีสด้วย
จากฝรั่งเศสเราขยับไปอีกนิดนึงครับไปกันที่ลอนดอนประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับที่นั่นก็มีการจัดงานเคาน์ดาวน์กันที่บริเวณริมแม่น้ำเทมเนี่ยนะครับ
มาปิดท้ายกันที่เป็นปาร์ตี้เคาน์ดาวน์ที่นิวยอร์กค่ะที่ไทม์สแควร์นะคะ ถือว่าตื่นเต้นยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้
ครับภาพที่เห็นเนี่ยก็เป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับเคาน์ดาวน์ที่นิวยอร์กปีนี้นะคริสตัลบอลเนี่ยเป็นผลึกคริสตัลแล้วก็มีฝังหลอด
ใช่ ค่ะ
LED โอ้โหเป็นล้านล้านหลอดนะก็เป็นบรรยากาศสดๆที่ผ่านมาไม่เกิน100ชั่วโมงจนถึงขณะที่เราจัดรายการอยู่ตอนนี้นะครับ
คือหลายๆคนได้ชาร์จแบตแล้ว
ครับ
ก็ต้องกลับมาลุยกันละปีนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงนี้เราจะมาย้อนดูข่าวดังข่าวเด่นรอบโลกนะคะในช่วงปีที่ผ่านมากับช่วงคุยข่าวรอบสัปดาห์ค่ะ
ครับ
ในช่วงรอบปีที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมคะถือว่ามีข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นหลายอย่างด้วยกันค่ะแล้วก็ช่วงนี้เราจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันคือเริ่มตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้น
ครับ
นะคะโดยเฉพาะที่ฟิลิปปินส์แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีการระบาดของเชื้อ
อีโบลา
ไวรัสอีโบลาที่เกิดขึ้นด้วยนะคะแต่ว่านอกเหนือจากนี้ก็เมื่อช่วงปลายปีวันอาทิตย์
ครับ ครับ
นะคะก็ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมอีกหนึ่งเครื่องบินที่เกิดขึ้นกับสายการบินมาเลเซียด้วยคุณศักดิ์ชัย
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมของอุตสาหกรรมการบินโลกก็ว่าได้ในรอบปี 2557 ที่เพิ่งผ่านพ้นไปเนี่ยนะครับ สายการบินที่ดูเหมือนจะเจอแจ็คพอตหนักที่สุดก็คือสายการบินสัญชาติมาเลเซียนะครับ
การหายไปอย่างไร้ร่องรอยของเที่ยวบิน MH370 ของมาเลเซียแอร์ไลน์นี่นะคะก็มี ผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือ 239 ชีวิตด้วยกัน อันนี้คือย้อนกลับไปเนี่ยเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งก็เครื่องบินลำนี้เดินทางออกจากกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียนะคะมุ่งหน้าไปยังกรุงปักกิ่งของจีนอันนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 มีนาคมนะคะเมื่อปี 2557 อันนี้มาจนถึงวันนี้ก็ 10 เดือนแล้วนะคะคุณศักดิ์ชัย
ครับ
ตอนนี้ยังไม่มีร่องรอยอะไรเลย
ครับช่วงกลางปีที่แล้วเนี่ยนะครับ สายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ MS-17 ก็ถูกยิงตกที่ในเขตสู้รบของยูเครนเนี่ยนะครับ
นะคะ
ก็ในเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไป 298 คนด้วยกันนะครับ
แล้วก็ล่าสุดนะคะคือค่ำเช้าวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคมอันนี้สายการบินของมาเลเซียนะคะแต่ว่าเป็นสายการบินแอร์เอเชียอินโดนีเซีย
ครับ
คือแอร์เอเชียมาเลเซียเนี่ยไปถือหุ้น
อืม
ในอินโดนีเซียนั่นเองนะคะอันนี้ก็เกิดอุบัติเหตุนะคะ เป็นเที่ยวบิน QZ8501 ก็ประสบอุบัติเหตุตกลงกลางมหาสมุทรในประเทศอินโดนีเซียที่ทะเลชวาก็มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 162 คนด้วยกันแต่ว่าตอนนี้ก็มีการกู้ศพขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ มี การพบนะคะซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นตัวเครื่องบินที่ลงไปในน้ำเนี่ยที่อยู่ลึกประมาณสัก 40-50 เมตรด้วยกัน
โอ้ครับ
นะคะ
แล้วก็โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับสายการบินมาเลเซียนแอร์ไลน์ซิสเต็ม ก็ทำให้เกิดปัญหาการขาดสภาพคล่องอย่างแรงของสายการบินแห่งนี้เนี่ยนะครับถึงขนาดจะต้องไปขอเบิกเงินสดสำรองมาใช้ในการดำเนินกิจการให้เดินหน้าต่อไปได้เนี่ยนะครับวันวันหนึ่งเนี่ยไปขอเบิกเงินสดสำรองมาถึงประมาณ 2,160,000 ดอลลาร์สหรัฐด้วยกันนะครับคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ 68 ล้านบาท และบางเที่ยวบินของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เนี่ยนะครับต้องออกเดินทางเหมือนกับเป็นเครื่องบินร้างอ่ะไม่มีใครกล้าไปใช้บริการนะคุณวิลาสินี
คือเครื่องบินเปล่าอ่ะคุณศักดิ์ชัย
เรียกว่าต้องฉีกเงินทิ้งไปเล่นๆเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณ51ล้านบาท
ค่ะ ค่ะมาดูอีกหนึ่งข่าวนะคะคุณผู้ชมคะที่เกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมานั้นก็คงจะเป็นเรื่องของการก่อการร้ายของกลุ่มไอซิสหรือว่ารัฐอิสลามนะคะที่พยายามจะขยายอิทธิพลแล้วก็พยายามที่จะบอกชาวโลกว่าพวกเขานั้นมีอิทธิพลต่อโลกใบนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะกลางปีที่ผ่านมา 2557 นะคะกลุ่มไอซิสได้มีการปฏิบัติการยึดเมืองโมลุสนะคะแล้วก็ติกริตของอิรักนะคะแล้วก็รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรียด้วยทีนี้ผู้นำกลุ่มไอซิสนะคะก็พยายามที่จะประกาศตั้งรัฐคาลิฟะนะคะหรือว่ารัฐอิสลามถือว่าสำเร็จด้วยนะคะก็เขามีการประกาศไปแล้วก็วิธีการที่กลุ่มไอซิสใช้เพื่อแสดงความโหดเหี้ยมให้ทั้งโลกได้เห็นเนี่ยหลายคนที่ติดตามข่าวต่างประเทศเนี่ยทราบกันดีคือการปล่อยคลิปสังหารตัวประกันชาวตะวันตกมี2ครั้งใหญ่ๆที่เรียกว่าช็อกชาวโลกกันนะคะก็คือเมื่อต้นเดือนตุลาคมนะคะที่มีการเผยแพร่คลิปตัดคอนายอลันเฮนนิงส์คนนี้เป็นเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ชาวอังกฤษด้วยแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อเดือนพฤศจิกายนค่ะที่เผยแพร่คลิปวิดีโอความยาว
ครับ
16 นาทีอันนี้เป็นภาพที่ฆ่าตัดคอนายปีเตอร์แคสซิสนะคะคนนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมชาวอเมริกัน แล้วภาพที่ตกใจอีกอันหนึ่งก็คือว่าเป็นการฆ่าตัดคอทหารซีเรีย 18 คนพร้อมๆกันอย่างน่าสยดสยองนะคะแล้วก็นับเป็นการก่อเหตุสังหารหมู่ที่โหดเหี้ยมที่สุดนั่นเองค่ะ
คุณราชินีผมมีประเด็นเพิ่มเติมก็คือว่า
ค่ะ
การปราบปรามกวาดล้างและการเข่นฆ่ากันของไอซิสแล้วก็กองกำลังในทั้งซีเรียแล้วก็อิรักเนี่ยมีสถิติการสูญเสียเกิดขึ้นแล้วนะครับในรอบปีที่ผ่านมาเขาบอกว่ามีการตายเกิดขึ้นในซีเรียเนี่ย
ค่ะ
76,000 คน
ยังมีอีกข่าวหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะที่ทั่วโลกนั้นต้องให้ความสำคัญด้วยนะคะนั่นก็คือข่าวการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลานะคะที่แพร่ในแอฟริกาตะวันตกนะคะแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะคะในหลายๆประเทศรวมกันตอนนี้ตัวเลขล่าสุดวันที่1มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ 905 คนด้วยกันค่ะ
อืมครับผม ก็ไวรัสอีโบลานั้นก็ถือว่าเป็นโรคระบาดประจำถิ่นในทวีปแอฟริกามานานแล้วเนี่ยนะครับแต่การระบาดครั้งล่าสุดนี้เริ่มระบาดขึ้นในประเทศกินีเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วปี 2556 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งการระบาดดำเนินเรื่อยมาจนกระทั่งถึงเดือนตุลาคมปี 2557 องค์การสหประชาชาติหรือ UN ได้ออกมาประกาศยอมรับถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของอีโบลาว่าร้ายแรงที่สุดและยากเกินการควบคุมผู้ที่ติดเชื้ออีโบลาจะแสดงอาการในกลุ่มอาการไข้เลือดออกได้แก่เลือดออกง่ายและรุนแรงอวัยวะล้มเหลวและเสียชีวิตโดยมีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง90%ล่าสุดองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้รายงานตัวเลขจำนวนผู้ป่วยอีโบลาว่ามีจำนวนสูงถึง 20,206 รายด้วยกันและเสียชีวิตไป 7,905 ราย โดยประเทศไลบีเรียเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุด 3,376 ราย มีผู้ติดเชื้อ 7,830 ราย ขณะที่เซียร่าลีโอนมีผู้เสียชีวิตสูงเป็นอันดับ 2 ก็คือ 2,556 ราย มีผู้ป่วย 8,939 ราย
ล่าสุดนะคะก็มีหน่วยงานการแพทย์ของอิตาลีค่ะที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะคะ ได้นำยารักษาโรคหัวใจหรือว่าชื่อทางการแพทย์นะคะชื่อว่าแอมิโอดาโรนนะคะนำมาใช้รักษาผู้ป่วยอีโบลาในกรุงฟรีทาวน์ที่เซียร่าลีโอนแต่ว่าติดปัญหาเพราะว่ายาชนิดนี้ยังไม่สามารถรับการทดสอบทั้งในสัตว์มนุษย์นะคะซึ่งเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์อังกฤษทั้งหมด 14 รายประกาศถอนตัวจากศูนย์ฟรีทาวน์ค่ะ
จากโรคระบาดเรามาดูเรื่องราวของภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในรอบปี 2557 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
คือเราเห็นสัญญาณที่โลกกำลังบอกเราเนี่ยเกิดขึ้นหลายครั้ง
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นในอินเดียแล้วก็ปากีสถานเนี่ยอันนี้เกิดเมื่อเดือนกันยายนนะคะเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมที่ใหญ่ที่สุดในรอบ 50 ปีของทั้งสองประเทศนะคะของอินเดียปากีสถานไปแล้วมีที่เราจะลืมไม่ได้เลยในปีที่แล้วเนี่ยคือที่ฟิลิปปินส์
อืม อืม
เจอไหเยี่ยนไปก่อนแล้วก็ตามมาด้วยฮากุปิดนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าการที่รับมือกับฮากุปิดได้เนี่ยเป็นเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยบอบช้ำหนักจากการเผชิญกับพายุไหเยี่ยนมาแล้ว
ครับ เรียกว่าผ่านการซ้อมใหญ่มาแล้ว
แต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอฮากุปิดมาก็สามารถที่จะรับมือได้มากขึ้นนะคะส่วนที่สหรัฐอเมริกาเหมือนกันต้องเผชิญกับพายุหิมะครั้งร้ายแรงตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ปลายปีด้วยส่วนช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนเนี่ยถือว่าหนักกว่านะคะเพราะเกิดพายุหิมะครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของรัฐนิวยอร์กแล้วก็ถือเป็นพายุหิมะที่ตกหนักที่สุดในรอบ 40 ปีของสหรัฐอเมริกาจนหลายๆประเทศเขาบอกว่าต้องประกาศภาวะฉุกเฉินส่วนในช่วงเดือนธันวาคม ที่ผ่านมาก็มีเหมือนกันคือไปตกใน
อืม
รัฐที่เป็นทะเลทราย
ครับ
นะคะเขาก็ตกใจเหมือนกันไปตกได้ไง
หิมะไปตกในรัฐที่เป็นทะเลทราย
ใช่ค่ะล่าสุดเนี่ยเพื่อต้นเดือนวันที่1ธันวาคมเนี่ยเพิ่งจะไปตกที่นั่นแล้วก็สูงประมาณสัก 13 เซน
ครับ อืม ตรงนี้เนี่ยก็มีการมีความเป็นห่วงเป็นกังวลกันนะครับว่าพายุหิมะที่เกิดขึ้นอย่างที่คุณวิลาสินีรายงานกันไปเนี่ยหลายๆคนนำไปเทียบเคียงกับสิ่งที่ปรากฏในโลกของภาพยนตร์ที่ชื่อว่า
ค่ะ
The Day After Tomorrow เนี่ยนะครับ ว่าเอ๊ะ หรือว่าโลกนั้นกำลังเคลื่อนตัวไปสู่วันสิ้นโลกอย่างที่ในหนังเรื่องนี้ได้ทำนายเอาไว้แล้วหรืออย่างไรนะครับ หลายๆคนเป็นห่วงอยู่ลึกๆครับ
เป็นคำถามเป็น question mark ตัวโตๆนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในปีนี้คงเป็นปี
อือฮึ
2015 ที่เราต้องมาช่วยกันดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ดูสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมดูแลรักษากันให้มากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
นะคะเราจะพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้านะคะกลับมาติดตามข่าวเศรษฐกิจค่ะ